ครับ ครับสวัสดีครับผู้เข้าร่วมรับฟังการบรรยายทุกท่านนะครับหัวข้อถัดมาเราก็จะพูดถึง redefinition of the Kelvin หรือการเปลี่ยนนิยามหน่วยของหน่วยเคลวินนะครับซึ่งบางท่านอาจจะทราบอยู่แล้วว่าในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า มีการเปลี่ยนแปลงนิยามของหน่วยเคลวินนะครับซึ่งในณขณะนั้นเนี่ยยังมีสถานการณ์ของโควิดอยู่แล้วเรายังไม่ค่อยได้มีโอกาสได้สื่อสารกับ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกครับว่าเอ๊ะผลจากการเปลี่ยนนิยามหน่วยเนี่ยของเคลวินมีผลกระทบอะไรอย่างไรบ้างและสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเตรียมพร้อมอะไรไว้ให้ท่านบ้างและดำเนินการไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งก็โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะได้มาพูดถึงนะครับ โดยที่หัวข้อที่ผมจะพูดถึงในวันนี้มีสามหัวข้อหลักด้วยกันนะครับหัวข้อแรกก็จะพูดถึงนิยามของหน่วยเคลวินก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนนิยามหน่วยนะครับแล้วก็ practical temperature scale หัวข้อที่สองผมก็จะพูดถึง นิยามของหน่วยเคลวินณปัจจุบันแล้วก็ เอ็ม อี พี เค หรือ Mise en pratique for Realization of the Kelvin คือการทำให้การวัดของหน่วยเคลวินเป็นจริงได้อย่างไรนะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็จะพูดถึงการนำไปใช้นะครับว่าหลังจากมีการเปลี่ยนนิยามหน่วยแล้วเนี่ยจะนำไปใช้อะไรยังไงมีผลกระทบอย่างไรแล้วก็สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ในหัวข้อแรกก็จะพูดถึงนิยามของหน่วยเคลวินก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนนิยามหน่วยในปี สองพันสิบเก้า เคลวินเนี่ยถูกก็คืออุณหภูมิอุณหพลศาสตร์หรือเทอร์โมไดนามิกนะครับซึ่งถูกนิยามว่าคือเศษหนึ่งส่วน สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งหก ของอุณหภูมิอุณหพลศาสตร์ของจุดสมดุลสามสถานะของน้ำฟังแล้วอาจจะเข้าใจยากแต่อธิบายใหม่ได้ว่าณสภาวะที่ของแข็งของเหลวและแก๊สของน้ำสมดุลกันทางความร้อนเนี่ยเขากำหนดให้อุณหภูมินั้นเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งหก เคลวินนั่นเองนะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง องศาเซลเซียส แต่มีข้อด้อยของการนิยามอยู่สองประการหลักๆด้วยกันคือข้อด้อยแรกก็คือว่า ในการ realization เนี่ยอุณหภูมิของ water triple point ที่ได้เนี่ยอาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับ isotopic composition ของน้ำที่เอามาใช้ในการ realization ฉะนั้นเพื่อแก้ปัญหานี้ในปี สองพันห้า จึงได้มีการนิยาม isotopic composition ของน้ำที่ใช้ในการ realization เพิ่มขึ้นนะครับโดยที่นิยามให้ส่วนประกอบเนี่ยต้องเป็นไปตาม Vienna Standard Mean Ocean Water หรือ วี เอส เอ็ม โอ ซึ่ง recommend โดย ไอ ยู แพค นะครับ อีกข้อด้อยอีกอันนึงของนิยามเดิมเนี่ยก็คือทุกการวัดของอุณหภูมิจะต้องไปวัดเทียบกับอุณหภูมิของ water triple point ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของ constant volume gas thermometer ซึ่งทุกท่านอาจจะเคยเรียนมาแล้วจำได้ว่าตอนเรียนเนี่ยมันจะมีสูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที หรือ พี วี เท่ากับ เอ็น เค ที ฉะนั้นเมื่อ volume คงที่จำนวนของแก๊สคงที่ก็จะเหลือ P ที่แปรผันกับ T เท่านั้น นั่นหมายความว่าเวลาจะทำการวัดเราก็จะเอาระบบวัดเนี่ยไปวัดที่อุณหภูมิที่ water triple point ก่อน ว่ามี pressure เท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นถึงจะเอาระบบวัดเนี่ยไปวัดที่วัตถุใดๆก็ตามหรือระบบใดๆก็ตามที่เราต้องการทราบค่าอุณหภูมิวัดในเทอมของ pressure แล้วถึงจะเปลี่ยนกลับไปเป็นค่าอุณหภูมิว่าอุณหภูมิมีค่าเท่าไหร่ วิธีในการใช้เทอร์โมมิเตอร์ประเภทนี้ซึ่งใช้หลักการของ fundamental law of physics ในการวัดเนี่ยเราเรียกว่า primary thermometer ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยทำได้ยากและก็ใช้เวลาในการวัดนานนะครับ จึงไม่ค่อยที่จะนิยมใช้เป็นเครื่องมือ standard สำหรับสอบเทียบเทอร์โมมิเตอร์ให้กับผู้ขอใช้บริการ ฉะนั้นก็จะเกิดเทอร์โมมิเตอร์ลำดับถัดมาเรียกว่า secondary thermometer ซึ่งอาศัยสมบัติทางกายภาพของเซ็นเซอร์ที่เปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิ ว่าเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนสมบัตินั้นก็จะเปลี่ยนยกตัวอย่างเช่น Platinum Resistance Thermometer หรือเทอร์โมมิเตอร์ขดลวดทองคำขาว ซึ่งหลักการวัดก็คือวัดความต้านทานที่เปลี่ยนแปลงของตัวขดลวดทองคำขาวที่เปลี่ยนตามอุณหภูมิ แต่เทอร์โมมิเตอร์ประเภทนี้จำเป็นจะต้องมีการสอบเทียบกับสเกลอุณหภูมิที่ถูกตั้งค่าไว้แล้ว ทีนี้เนี่ยสเกลอุณหภูมิจะได้มาอย่างไร ในทางปฏิบัติเนี่ยเราจะมีสเกลอุณหภูมิต้องมีองค์ประกอบ สาม อย่างด้วยกัน อันดับแรกก็คือ fixed point หรือจุดตรึง เมื่อกี้สไลด์วิทยากรก่อนหน้าก็จะพูดถึงจุดตรึงเหมือนเหมือนกันนะครับ ลักษณะคล้ายๆกัน ขอยกตัวอย่างเหมือนกับกรณีของเราขึงสเกลขององศาเซลเซียส เรารู้ว่าที่น้ำสภาวะที่ของแข็งของเหลวของน้ำสมดุลกันเนี่ยหรือ ice point เนี่ยอุณหภูมิเท่ากับศูนย์องศาเซลเซียส แล้วก็ที่จุดเดือดของน้ำอุณหภูมิเท่ากับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เมื่อเราต้องการขึงสเกลโดยใช้เทอร์โมมิเตอร์แบบประหลอดทำการขึงสเกลเนี่ยเราก็จะเอาเทอร์โมมิเตอร์แบบประหลอดเนี่ยไปจุ่มในน้ำแข็งที่เป็น ice point นะฮะแล้วเราก็ mark ตัวสเกลตำแหน่งที่ลำประหลอดอยู่ขีดเส้นนี้คือศูนย์องศาเซลเซียส หลังจากนั้นก็เอาเทอร์โมมิเตอร์ไปจุ่มในน้ำเดือด แล้วก็ขีดสเกลอีกครั้งหนึ่งตำแหน่งที่ลำประหลอดอยู่ว่าที่นี่คือ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส นี่คือจุดตรึงครับ เราตรึงจุดไว้แล้วว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส หลังจากนั้นเราค่อยแบ่งสเกลย่อย หนึ่งร้อย ช่องระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย เราก็จะได้สเกลอุณหภูมิ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสขึ้นมานะครับ ณ ปัจจุบันนี้เราใช้สมบัติบริสุทธิ์ของสสารในการที่จะกำหนดเป็นจุด fixed point โดยใช้เฟสของการเปลี่ยนเช่น melting freezing boiling point หรือ triple point ของสสารบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งสามารถให้ ความสามารถในการทำซ้ำเนี่ยดีมากนะครับ องค์ประกอบถัดมาถ้าเราจะอยากมีสเกลอุณหภูมิ ก็คือต้องมีต้องกำหนดเทอร์โมมิเตอร์ครับว่าเราจะใช้เทอร์โมมิเตอร์อะไรในช่วงอุณหภูมิเท่าไหร่ และองค์ประกอบสุดท้ายที่จะต้องมีคือสมการว่าในการเชื่อมต่อระหว่างจุด fix point หรือจุดตรึงเนี่ยจะใช้สมการอะไรในการเชื่อมต่อ พูดง่ายๆว่า practical temperature scale เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเรามีกรอบอยู่ครับว่ามันมี สาม องค์ประกอบ เราต้อง fulfill ทั้ง สาม องค์ประกอบนี้ให้ครบถึงจะได้สเกลของอุณหภูมิ ถ้าเรา fulfill ครบเราจะเรียกว่า define temperature scale ซึ่งในข้อตกลงของ ซี ไอ พี เอ็ม ตกลงกันว่า ณ ปัจจุบันนี้เราจะใช้สเกลอุณหภูมิที่เรียกว่า International Temperature Scale ซึ่งมีขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นสเกลที่ใช้งานจริงในทางปฏิบัติ โดยย่อว่า ไอ ที เอส เก้าสิบ นะครับสำหรับใช้ในการวัดอุณหภูมิที่มากกว่า ศูนย์จุดหกห้า เคลวิน เขียนสัญลักษณ์ว่า T subscript ด้วย เก้าสิบ T ใหญ่เนี่ยหมายถึงว่าหน่วยเป็นเคลวิน ซึ่ง ไอ ที เอส เก้าสิบ ก็จะกำหนด สิบสี่ จุด fix point นะฮะ แต่ก็เกิดปัญหาอีกว่า อ้าว แล้วถ้าต้องการวัดอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดหกห้า เคลวินเนี่ย จะวัดได้อย่างไร ก็เกิดสเกลอุณหภูมิชั่วคราวขึ้นอีก เรียกว่า Provisional Low Temperature Scale หรือ พี แอล ที เอส ปี สองพัน สำหรับการวัดอุณหภูมิในช่วง ศูนย์จุดเก้า มิลลิเคลวิน จนถึง หนึ่ง เคลวิน เขียนย่อว่า T ใหญ่ subscript ด้วย สองพัน นะครับ ณ ปัจจุบันสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติของเราเนี่ยได้ให้บริการสอบเทียบสำหรับการสอบย้อนกลับได้เฉพาะสเกลอุณหภูมิ ไอ ที เอส เก้าสิบ เท่านั้น โดยเรามี fix point ที่ใช้ในการสอบเทียบให้จำนวน สิบ fix point ตั้งแต่ Argon fix point ที่อุณหภูมิลบ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดสามสี่สี่สอง องศาเซลเซียส จนถึงอุณหภูมิของ Copper fix point ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบสี่จุดหกสอง องศาเซลเซียส กล่าวโดยสรุปในหัวข้อแรกก็คือนิยามเดิมของเคลวินเนี่ยเป็นการนิยามเชื่อมโยงไปที่จุดสมดุลสามสถานะของน้ำ แต่ในทางปฏิบัติเรามีสเกลอีกสเกลหนึ่งที่ใช้ในการสอบเทียบเทอร์โมมิเตอร์หรือใช้งานในการเทอร์โมมิเตอร์ใช้งานเทอร์โมมิเตอร์ก็คือ ไอ ที เอส เก้าสิบ และ พี แอล ที เอส ปี สองพัน นะครับ หัวข้อถัดมาที่จะพูดถึงก็คือนิยามของหน่วยเคลวินณปัจจุบันนี้และการนำไปใช้ว่าจะทำการ realization เนี่ยควรจะทำอย่างไรนะครับณ ปัจจุบันนิยามของหน่วยเคลวินถูกนิยามให้เชื่อมเชื่อมโยงกับค่าคงที่ตัวหนึ่งเรียกว่า Boltzmann constant สัญลักษณ์ K ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามแปดศูนย์หกสี่เก้า คูณสิบกำลังลบยี่สิบสาม จูลต่อเคลวิน โดยที่หน่วยจูลก็ derive มาได้จากกิโลกรัมเมตรและวินาทีนะครับ นิยามของเคลวินใหม่พูดให้ฟังง่ายๆก็คือปริมาณ หนึ่ง เคลวินเนี่ยจะเท่ากับการเปลี่ยนของอุณหภูมิอุณหพลศาสตร์ที่มีผลให้เกิดการเปลี่ยนพลังงานความร้อนเท่ากับ หนึ่งจุดสามแปดศูนย์หกสี่เก้า คูณสิบกำลังลบยี่สิบสาม จูล ซึ่งค่า K ที่ได้เนี่ยมาได้จากการทดลอง สาม วิธีหลักด้วยกัน ก็คือ Acoustic Gas Thermometry Dielectric Constant Gas Thermometry และ Johnson Noise Thermometry เมื่อมาจากการทดลองเนี่ยก็จะมี uncertainty ติดตามมา ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แตกต่างจากนิยามของเคลวินก่อนหน้านี้ ที่นิยามเคลวินของหน้านี้ก่อนหน้านี้เนี่ยกำหนดเลยว่าอุณหภูมิของ triple point ของน้ำเนี่ยจะเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งหก exactly ไม่มี uncertainty นะครับ ผลของการนิยามอย่างนี้จะทำสิ่งที่เกิดขึ้นคือ การ realization จะไม่ขึ้นอยู่กับตัว material หรือวัสดุที่ใช้ และก็ทำให้นิยามของหน่วยเคลวินเนี่ย consistency กับนิยามของหน่วยอื่นที่ลิงก์ไปที่ค่าคงที่นะครับ ในส่วนถัดมาแล้ว mise en pratique for the realization of the Kelvin เนี่ยหรือ MEPK เนี่ยก็คือการจะทำให้เคลวินวัดได้จริงเนี่ยทำได้อย่างไร ก็คือทำได้โดยการใช้ primary thermometer นะครับ ซึ่งสามารถทำการวัดได้โดย สอง วิธีอีก วิธีแรกเรียกว่า absolute primary thermometry เป็นการวัดอุณหภูมิเทอร์โมไดนามิกโดยตรงโดยลิงก์ไปที่ค่า K โดยที่ไม่ต้องสอบเทียบกับ fixed point ใดๆเลย เราเรียก scheme นี้ว่า n เท่ากับ ศูนย์ เมื่อ n คือจำนวนของ fixed point อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธี relative primary thermometry เป็นการวัดอุณหภูมิเทอร์โมไดนามิกโดยที่ต้องวัดเทียบกับ fixed point อย่างน้อย หนึ่ง fixed point เราเลยเรียก scheme นี้ว่า n มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง นะครับ โดยตัวอย่างของ thermometry primary thermometry ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ที่มีเห็นก็คืออย่างเช่น acoustic gas thermometry spectral band radiometric thermometry polarizing gas thermometry และ Johnson noise thermometry ซึ่งขออนุญาตไม่ลงในรายละเอียดนะครับ เอ่อนอกจาก มีการกำหนดนิยามใหม่แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น ใน MEPK ก็จะให้ค่าผลต่างของอุณหภูมิระหว่าง T ตัวใหญ่คือ thermodynamic temperature เนี่ยกับ ที เก้าสิบ ว่า สองอุณหภูมินี้มีความต่างกันนะ และมีความต่างดังต่อไปนี้ก็คือมีค่าโชว์อยู่ในตรง MEPK นะครับ โดยโดยเป็นค่าที่สำหรับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสี่จุดหกสอง องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิของ Copper Fixed Point ฉะนั้นสรุปใน part ที่ สอง ก็คือว่า นิยามใหม่ของหน่วยเคลวินถูกนิยามไปที่ค่าคงที่ของโบสมาน และก็ สเกลที่ใช้ระหว่าง T กับ ที เก้าสิบ มีความต่างกันอยู่ ถัดมาสิ่งที่ผมจะพูดถึงก็จะพูดถึงว่า ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะมีผลอะไรยังไงบ้างหลังจากที่มีการเปลี่ยนนิยามของหน่วยเคลวิน แล้วก็สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ผลกระทบที่เกิดขึ้นทันที ยังไม่มีผลกระทบต่อการใช้สเกลอุณหภูมิของ ไอ ที เอส เก้าสิบ และ พี แอล ที เอส ปี สองพัน ฉะนั้นเรายังใช้สเกลอุณหภูมิของ ไอ ที เอส เก้าสิบ ได้อยู่ ถ้าเรายังเป็นงานที่ยังไม่ต้องการ high accuracy มากที่ต้องการ thermodynamic temperature จริงๆนะครับ แต่ถ้าหากจะอยาก convert ระหว่าง ที เก้าสิบ หรือ ที สองพัน แล้วก็ไป T เนี่ยสามารถทำได้ยังไงก็สามารถใช้ข้อมูลจาก MEPK ได้ และผลจากการนิยามใหม่ก็จะทำให้นิยามของเคลวินไม่ลิงก์ไปที่ water triple point อีกต่อไป water triple point เลยกลายเป็นเพียงแค่หนึ่ง fixed point เท่านั้น นอกจากนั้น uncertainty ของการหาค่า K ก็จะสะท้อนไปที่ uncertainty ของ water triple point ด้วย นั่นหมายความว่าจากเดิม uncertainty ของ triple point เนี่ยมันไม่มี ตอนนี้ uncertainty ของ triple point คือ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเคลวิน ผลกระทบในระยะกลางและระยะยาวเราเชื่อว่าเมื่อมีการใช้ primary thermometry เพิ่มขึ้น เทคนิคนี้จะไปแทนที่การใช้สเกลอุณหภูมิของ ไอ ที เอส เก้าสิบ สำหรับช่วงอุณหภูมิมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย เคลวิน แล้วก็อุณหภูมิที่ต่ำกว่า ยี่สิบ เคลวิน และเราเชื่อว่าการนิยามใหม่และเทคนิคใหม่ที่จะใช้เนี่ยจะไปแทนที่ พี แอล ที เอส สองพัน เลย และหลังจากมีการใช้เทคนิคเพิ่มขึ้น เชื่อว่าก็จะมีการพัฒนาวิธีการวัดทำให้เกิดการลด uncertainty แล้วก็มีการ improve วิธีการวัดให้วัดได้ง่ายขึ้น ในส่วนของสถาบันมาตรวิทยาเองเราทำอะไรบ้าง เราได้ร่วมมือกับสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติของจีนและสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติของนิวซีแลนด์ที่จะศึกษาผลต่างของ thermodynamic temperature กับ ที เก้าสิบ สำหรับการวัดแบบ radiation thermometry ที่อุณหภูมิสูงกว่า copper fixed point หรือสูงกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศา เพราะอย่างที่แสดงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่าใน เอ็ม อี เอฟ เค เนี่ยจะให้ข้อมูลเฉพาะ T ลบ ที เก้าสิบ ถึงแค่ copper fixed point เท่านั้น ฉะนั้นในงานของเราเนี่ยเราก็ทำการศึกษาซึ่งโชว์อยู่ในสมการข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งได้ตีพิมพ์ไปแล้วใน International Journal of Thermophysics นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเราพร้อมถ้ามีการร้องขอว่าต้องการสอบเทียบสเกลเทอร์โมไดนามิกนะสำหรับการสอบเทียบแบบ radiation thermometry เราก็สามารถที่จะ provide ให้ได้นะครับ อีกงานหนึ่งที่เราดำเนินการไปแล้วก็คือการศึกษาการสอบเทียบ Standard Radiation Thermometer โดยการใช้สอง Fixed Point คือต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนหน้านี้เวลาเราจะสอบเทียบ Standard Radiation Thermometer เนี่ยเราจะต้องสอบเทียบด้วย Fixed Point อย่างน้อยสาม Fixed Point แต่งานนี้เราพรูฟว่าเราสามารถสอบเทียบได้โดยใช้แค่สอง Fixed Point เท่านั้น โดยที่ในสเกลช่วงอุณหภูมิจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสจนถึง สองพันห้าร้อย องศาเซลเซียสเนี่ยเราจะใช้เพียงแค่สาม Fixed Point เท่านั้นคือ Zinc Copper Radium คาร์บอนนะครับ แล้วก็การสอบเทียบเพียงแค่สอง Fixed Point ก็จะลดระยะเวลาในการออสอบเทียบด้วย ซึ่งงานนี้เราได้ตีพิมพ์ไปแล้วในในวารสาร Metrologia นะครับ ก็โดยสรุปคือผลจากการเปลี่ยนนิยามของหน่วยเคลวินใหม่เนี่ยยังไม่มีผลกระทบต่อกิจกรรมการวัดภายในประเทศที่ใช้ ไอ ที เอส เก้าสิบ แต่ถ้ามีงานไหนที่ต้องใช้เกี่ยวกับอุณหภูมิของเทอร์โมไดนามิกก็อาจจะต้องตระหนักว่ามันมีผลต่างอยู่นะระหว่างสเกลอุณหภูมิของ ที เก้าสิบ แล้วก็ T นะครับ ก็ขอบคุณครับ